สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊ค เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ มันก็เป็นเรื่องของน้ำมันพราย ที่ใครๆก็เคยได้ยินมาบ้าง แต่มันไม่เหมือนเรื่องเล่าตามหนังตามละครหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนรู้จักของผมเอง เรื่องมันเริ่มจากหมู่บ้านเรามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเดือน เดือนนี่ปกติก็นิสัยดีนะ พูดจาอ่อนหวาน แต่นิสัยเสียอย่างเดียว คือเป็นคนขี้อิจฉา ใครมีอะไรดีกว่าไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องความรักนี่ เห็นใครมีแฟนดีๆหน่อย เป็นต้องไปหาทางแย่งมาให้ได้ ทีนี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนนท์เป็นคนต่างถิ่น เพิ่งย้ายมาเปิดร้านกาแฟในหมู่บ้าน นนท์นี่หน้าตาดีครับ นิสัยก็ดี คุยสนุก เดือนก็แอบชอบนนท์มานานแล้วแหละ แต่ดันมีแฟนแล้ว แฟนของนนท์นี่ชื่อน้ำ น้ำเป็นคนสวยมากครับ สวยแบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลย หน้าตาน่ารัก ตัวเล็กๆ ดูอ่อนโยน เดือนก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่ วันหนึ่ง เดือนก็ไปเดินเล่นแถวบ้านยายเที่ยง ยายเที่ยงนี่เป็นคนแก่ในหมู่บ้านที่คนไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ แกอยู่คนเดียวมานานแล้ว ชอบเก็บตัว แต่ลึกๆแล้วคนก็ลือกันว่า แกมีของ มีวิชาอาคม เพราะเคยมีคนเห็นแกทำอะไรแปลกๆ เดือนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่เข้าไปทักทาย แต่ด้วยความที่เดือนมีเรื่องในใจ เรื่องของนนท์กับน้ำ เดือนก็เผลอเล่าให้ยายเที่ยงฟัง ยายเที่ยงก็ฟังนิ่งๆ ไม่ได้พูดอะไร จนเดือนเล่าจบ ยายเที่ยงก็หันมามองหน้าเดือนตรงๆ แล้วยิ้มมุมปาก รอยยิ้มนั้นมันแปลกๆนะครับ มันดูเยือกเย็น จนผมได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องมันไม่น่าจะจบลงด้วยดี ยายเที่ยงแกไม่พูดอะไรเลยครับ แกแค่เดินเข้าไปในบ้านสักพัก แล้วก็กลับออกมาพร้อมกับขวดแก้วเล็กๆ ในขวดนั้นมีของเหลวสีเหลืองข้นๆอยู่ เดือนก็มองอย่างสงสัย ยายเที่ยงก็ยื่นขวดนั้นให้เดือนแล้วบอกว่า น้ำมันนี่ ถ้าได้เอาไปใช้ เรื่องที่แกอยากได้ก็จะได้สมใจ ยายเที่ยงก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากกว่านั้น เดือนก็รับมาอย่างงงๆ แล้วก็ถามว่า นี่มันคืออะไรหรอคะยาย ยายเที่ยงก็ไม่ตอบครับ แค่หัวเราะในลำคอเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูแห้งๆ เย็นๆ เหมือนไม่ใช่เสียงคนปกติ เดือนก็ไม่ได้สนใจเรื่องเสียงหัวเราะอะไรหรอก ใจของเธอตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความอยากได้ อยากมี อยากได้นนท์มาเป็นของตัวเอง เดือนก็ขอบคุณยายเที่ยงแล้วก็รีบกลับบ้านไป พอกลับมาถึงบ้าน เดือนก็เปิดขวดนั้นดู น้ำมันนั้นมีกลิ่นหอมแปลกๆ ไม่ใช่น้ำหอม แต่เป็นกลิ่นหอมที่ชวนให้รู้สึกว่าอยากเข้าใกล้ เดือนก็คิดว่ามันคงเป็นน้ำมันเสน่ห์อะไรสักอย่าง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนที่ยายเที่ยงให้มา แกพูดประมาณว่า ใช้กับคนรักที่หมายปอง เดือนก็เลยเอาไปแตะๆตามตัวของนนท์ตอนที่นนท์เผลอ อย่างเช่น ตอนที่นนท์กำลังจัดร้านอยู่ เดือนก็แกล้งเดินเข้าไปชน แล้วก็รีบเอาสำลีที่ชุบน้ำมันไว้ไปเช็ดตามแขนนนท์เบาๆ เดือนทำแบบนี้อยู่หลายครั้ง นนท์ก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปจริงๆ จากที่เคยคุยเล่นกันปกติ นนท์ก็เริ่มมองเดือนด้วยสายตาที่แปลกๆ มันไม่ใช่สายตาที่รักใคร่ แต่มันเป็นสายตาที่เหมือนคนถูกสะกด เหมือนคนไม่มีชีวิตชีวา เรื่องนี้ทำให้น้ำเริ่มสังเกตเห็น น้ำก็มาคุยกับผม ถามว่าโอ๊คเห็นอะไรแปลกๆไหม ผมก็ตอบไปตามตรงว่า ผมก็รู้สึกว่านนท์ดูซึมๆไปจริงๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเดือนไปได้น้ำมันพรายมาจากไหน หลังจากที่เดือนใช้น้ำมันพรายกับนนท์ไปได้สักพัก เรื่องมันก็เริ่มเลวร้ายขึ้น นนท์ก็เริ่มห่างเหินกับน้ำ จนสุดท้ายก็ไปบอกเลิกน้ำ น้ำก็เสียใจมากครับ ผมเห็นน้ำร้องไห้อยู่หน้าร้านกาแฟบ่อยๆ แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ นนท์ไม่ได้ไปคบกับเดือนเลย นนท์กลับกลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดไม่จา ไม่สนใจใคร เหมือนไม่ใช่คนเดิม ส่วนเดือนที่ตอนแรกได้สมใจ ก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของนนท์ นนท์ไม่ได้รักเธอ ไม่ได้สนใจเธอ นนท์เหมือนกลายเป็นหุ่นเชิด เดือนก็พยายามเข้าไปหา แต่นนท์ก็เฉยชา จนเดือนเริ่มรู้สึกว่าเธอทำผิดพลาดไปแล้ว แต่เธอก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง น้ำมันที่เธอใช้ไป มันเหมือนเป็นแค่ตัวนำทางให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามา แต่เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เข้ามามันไม่ใช่ความรัก มันคือความว่างเปล่าที่ค่อยๆ กลืนกินตัวตนของนนท์ไป เดือนเริ่มไปหานนท์ที่ร้านบ่อยขึ้น พยายามจะพูดคุยกับนนท์ให้เหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เธอเข้าไปใกล้ ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่มันอึดอัด มันหนักอึ้ง และมันก็มีกลิ่นบางอย่างที่ลอยออกมาจากตัวนนท์ มันไม่ใช่กลิ่นหอมของน้ำมันพรายอีกแล้ว แต่มันเป็นกลิ่นฉุนๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้เน่าที่โดนแดดแรงๆ เดือนก็เริ่มทำตัวแปลกๆ จากที่เคยร่าเริงก็กลายเป็นคนซึมเศร้า ชอบเหม่อลอย บางทีก็เห็นเดือนนั่งจ้องไปที่ร้านกาแฟของนนท์นานๆ โดยที่ไม่มีรอยยิ้ม มีแต่ความรู้สึกผิดกับความกลัวที่ฉายออกมาจากแววตา เรื่องมันยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อเดือนเริ่มมีอาการเหมือนคนคุยกับตัวเอง บางครั้งก็หัวเราะเบาๆ บางครั้งก็ร้องไห้ออกมาเฉยๆ คนในหมู่บ้านก็เริ่มซุบซิบนินทาว่า เดือนคงโดนของเข้าตัว แต่ผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ยินเสียงกรีดร้องดังจากบ้านของเดือน
เสียงกรีดร้องนั้นดังลั่นไปทั้งซอย ผมกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็รีบวิ่งไปดู พอไปถึงหน้าบ้านเดือน เราก็เห็นเดือนยืนอยู่หน้าบ้าน ตัวเธอสั่น มือข้างหนึ่งกุมท้องเอาไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือ เดือนยืนคุยกับตัวเอง แต่ไม่ใช่แค่คุยธรรมดา เธอคุยด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป น้ำเสียงที่ห้าว แหบแห้ง เหมือนไม่ใช่เสียงของเธอเลย เธอพูดว่า ไม่ ไม่ อย่ามาทำแบบนี้ แล้วก็หัวเราะในลำคอเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะแบบเดียวกับที่ยายเที่ยงเคยหัวเราะ แล้วเดือนก็เอามือที่กุมท้องอยู่ขึ้นมา แล้วก็จิกเล็บลงไปที่แขนของตัวเอง จิกแรงมากจนเลือดไหลซิบๆ แต่สีหน้าของเธอกลับไม่ได้แสดงความเจ็บปวดเลย เธอยังคงหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นมันฟังดูน่าขนลุก จนคนแถวนั้นต่างพากันถอยหนี ผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ จนกระทั่งพ่อแม่ของเดือนออกมา พ่อเดือนก็พยายามจะเข้าไปจับตัวเดือน แต่เดือนก็สะบัดตัวหนี แล้วเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงนั้นอีกครั้งว่า ห้ามแตะต้องตัวกู พูดจบ เดือนก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน พ่อกับแม่ของเดือนก็วิ่งตามเข้าไป แต่พอเข้าไปในบ้านก็ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรอีกเลย ความเงียบนั้นมันน่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องเสียอีก หลังจากนั้นไม่กี่วัน เรื่องราวของเดือนก็ถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เดือนคงถูกบางสิ่งบางอย่างเล่นงานเข้าให้แล้ว ไม่มีใครกล้าไปที่บ้านของเดือนอีกเลย
วันเวลาผ่านไป เรื่องราวของเดือนก็เริ่มเงียบลงไปบ้างแล้ว เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่วันหนึ่ง ผมเห็นย่านวลแม่ของน้ำเดินเข้าไปที่บ้านของยายเที่ยง ผมก็แปลกใจมาก เพราะยายเที่ยงนี่เป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหา ผมก็เลยแอบเดินไปดูใกล้ๆ ผมได้ยินยานวลพูดกับยายเที่ยงด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ว่า ยายเที่ยง ช่วยหลานฉันด้วยเถอะ ยายเที่ยงก็นั่งนิ่งๆ แล้วก็หันมามองยานวล รอยยิ้มเยือกเย็นนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยายเที่ยงไม่ได้พูดอะไร แต่กลับยื่นมือออกมา ยานวลก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หยิบธนบัตรใบใหญ่ ๆ ออกมาจากกระเป๋า ส่งให้ยายเที่ยง ยายเที่ยงก็รับมา แล้วก็หัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ยานวลก็ยังคงขอร้องยายเที่ยงไม่หยุด แต่ยายเที่ยงก็ทำท่าเหมือนไม่ได้ยิน จนยายนวลต้องกลับออกมาจากบ้านของยายเที่ยงด้วยความผิดหวัง ผมเห็นยานวลเดินออกมาจากซอยด้วยใบหน้าที่ซีดเซียว แล้วเธอก็เดินมาที่ร้านของผม เธอบอกว่า โอ๊ค แม่ขอซื้อเหล้าขาวหน่อยนะ ผมก็สงสัยว่ายานวลไม่เคยดื่มเหล้า แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร หลังจากนั้น ยานวลก็เอาเหล้าไปเซ่นไหว้ที่ศาลพระภูมิหน้าบ้าน แล้วก็สวดมนต์ ผมเห็นยานวลทำแบบนี้ทุกวัน ส่วนเรื่องราวของเดือนก็ยังคงเหมือนเดิม เธอยังคงอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรจากในบ้านอีกเลย บ้านของเดือนเหมือนกลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว ทั้งๆที่มีคนอยู่ข้างใน ความเงียบนั้นมันน่ากลัวจนผมเริ่มรู้สึกว่า เรื่องนี้มันคงไม่ใช่อุปทานไปเองแล้ว มันมีบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ พอเรื่องของเดือนเริ่มซาลง ความแปลกก็เริ่มไปเกิดขึ้นกับคนอื่นในหมู่บ้าน มีคนเริ่มเห็นยายเที่ยง เดินไปเดินมาในที่ที่ไม่ควรจะไป เช่น เดินไปที่ทุ่งนาตอนเที่ยงคืน หรือเดินไปที่ท่านน้ำตอนฟ้ายังไม่สว่าง แต่ที่น่าแปลกคือ ยายเที่ยงไม่ได้เดินคนเดียว เหมือนมีเงาบางอย่างเดินตามหลังแกไป แต่พอคนจะเข้าไปดูใกล้ๆ เงาพวกนั้นก็หายไป ทุกคนในหมู่บ้านก็เริ่มรู้สึกหวาดระแวง ไม่กล้าออกไปไหนตอนกลางคืน แม้แต่ผมเองที่ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ วันหนึ่ง ผมเห็นนนท์เดินไปที่บ้านของยายเที่ยง ตอนแรกผมก็คิดว่านนท์คงจะเข้าไปขอความช่วยเหลือเหมือนกับยานวล แต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ผมก็เห็นนนท์นั่งคุกเข่าอยู่หน้าบ้านของยายเที่ยง แล้วก็นั่งนิ่งๆ เหมือนคนถูกสะกด ยายเที่ยงก็ออกมามองนนท์จากในบ้าน แล้วก็ยิ้มมุมปาก รอยยิ้มนั้นมันดูน่ากลัวกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเห็น เหมือนยายเที่ยงกำลังสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น นนท์นั่งอยู่ตรงนั้นนานมาก จนผมรู้สึกแปลกใจ ผมก็เลยตะโกนเรียกนนท์แต่นนท์ก็ไม่หันมา เหมือนไม่ได้ยินเสียงผมเลย ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้อีกนิด แล้วก็แตะไหล่นนท์เบาๆ ทันใดนั้นนนท์ก็หันมา แต่สายตาของนนท์มันว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิต แล้วเขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง ไม่ใช่เสียงของนนท์เลย เขาพูดว่า อย่า อย่าเข้ามา
ผมตกใจมากครับ รีบปล่อยมือจากไหล่นนท์แล้วถอยหนีออกมาทันที แล้วนนท์ก็กลับไปนั่งนิ่งๆ เหมือนเดิม หลังจากนั้นนนท์ก็มีอาการแปลกๆ ขึ้นมาอีก เขาเริ่มทำตัวเหมือนเดือน ชอบเหม่อลอย ชอบคุยกับตัวเอง แล้วก็หัวเราะในลำคอเบาๆ เรื่องนี้ยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นไปอีก
หลังจากที่นนท์เริ่มมีอาการแปลกๆ น้ำก็มาปรึกษาผม น้ำร้องไห้บอกว่านนท์ไม่เหมือนเดิมแล้ว น้ำก็พาผมไปที่ร้านกาแฟของนนท์ นนท์นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ มองออกไปนอกหน้าต่าง แต่สายตาของเขามันว่างเปล่า เหมือนคนไม่มีวิญญาณ น้ำก็พยายามเรียกเขา แต่นนท์ก็ไม่ตอบสนอง น้ำก็เริ่มร้องไห้หนักขึ้น เธอบอกว่าเธอรักนนท์และเธออยากจะช่วยเขา แต่ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็สงสารน้ำมากครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน จนกระทั่งผมคิดขึ้นมาได้ ผมบอกน้ำว่า น้ำลองไปคุยกับเดือนดูไหม น้ำก็มองหน้าผมอย่างตกใจ เธอบอกว่า โอ๊ค เดือนตอนนี้ไม่เหมือนคนแล้วนะ ผมก็บอกว่า แต่เดือนน่าจะรู้เรื่องทั้งหมด เดือนอาจจะช่วยนนท์ได้ น้ำก็ลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยความรักที่เธอมีให้นนท์ เธอก็ตัดสินใจเดินไปที่บ้านของเดือน ผมก็เดินตามไปห่างๆ พอไปถึงหน้าบ้านของเดือน น้ำก็ตะโกนเรียกชื่อเดือน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ น้ำก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน ผมเองก็ไม่กล้าเข้าไป ได้แต่ยืนรออยู่หน้าบ้าน เวลาผ่านไปนานมาก จนผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้าน แต่พอเข้าไป ผมก็ไม่เห็นน้ำเลย มีแต่ความเงียบที่น่าขนลุก ผมก็ตะโกนเรียกชื่อน้ำ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ จนกระทั่งผมเดินไปที่ห้องนอนของเดือน ประตูห้องเปิดแง้มอยู่ ผมก็เลยค่อยๆ แง้มประตูเข้าไปดู สิ่งที่ผมเห็นในห้องนั้นทำให้ผมตัวแข็งทื่อ เดือนยืนอยู่กลางห้อง แต่เธอไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว มีร่างของนนท์นอนอยู่บนเตียง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เดือนกำลังก้มลงไป แล้วก็เหมือนกำลังสูดดม สิ่งที่ลอยออกมาจากร่างของนนท์ มันเป็นควันสีดำจางๆ ที่ลอยออกมาจากปากและจมูกของนนท์ แล้วควันนั้นก็ไหลเข้าไปในร่างของเดือน เดือนก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ รอยยิ้มนั้นมันน่ากลัวมากครับ มันเป็นรอยยิ้มที่เหมือนผีร้ายที่กำลังได้สิ่งที่ต้องการ
ผมเห็นแบบนั้นก็รีบถอยออกมาจากห้องทันที แล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านของเดือน ผมวิ่งสุดชีวิตไม่หันหลังกลับไปมองเลย พอออกมาจากบ้านเดือนได้ ผมก็เห็นน้ำยืนอยู่ที่ประตู เธอยืนนิ่งๆ เหมือนไม่มีชีวิต ผมก็ตกใจมาก เลยเข้าไปเขย่าตัวน้ำ แล้วก็ถามว่าน้ำเป็นอะไร แต่น้ำก็ไม่ตอบ เธอยืนนิ่งๆ แล้วก็หันมามองผม สายตาของน้ำมันว่างเปล่า เหมือนกับสายตาของนนท์ในตอนแรก แล้วเธอก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง เหมือนไม่ใช่เสียงของเธอเลย เธอพูดว่า เราจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว พูดจบ เธอก็เดินหันหลังกลับเข้าไปในบ้านของเดือน ผมก็วิ่งตามเข้าไป แต่พอเข้าไป ผมก็ไม่เห็นน้ำอีกแล้ว ผมพยายามตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปหาผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ผู้ใหญ่บ้านก็รีบจัดคนไปที่บ้านของเดือน แต่พอไปถึงก็ไม่พบใครในบ้านเลย ทั้งเดือน นนท์และน้ำ พวกเขาหายไปหมดแล้ว ทิ้งไว้เพียงบ้านร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบ และกลิ่นฉุนๆเหมือนดอกไม้เน่าที่ยังคงลอยอบอวลอยู่ จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเดือน นนท์หรือน้ำอีกเลย เรื่องราวของพวกเขาก็กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน เรื่องราวของหญิงสาวที่ใช้น้ำมันพรายในทางที่ผิด จนสุดท้ายก็ถูกบางสิ่งบางอย่างเข้าสิง และไม่ใช่แค่เธอคนเดียว แต่รวมถึงคนที่เธอรัก และคนที่รักเธอด้วย เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่า ความปรารถนาที่ไม่ถูกที่ถูกทาง มันสามารถนำพาเราไปสู่ความวิบัติที่เกินกว่าจะคาดคิดได้ และบางครั้งสิ่งที่เราอยากได้ มันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับความสุข แต่มันมาพร้อมกับความว่างเปล่าและความตาย